นะครับ นะครับนะพวกบ่
ผักอันนี้ก็กินเป็นบอก
ข้าวบนนัวเป็นนัวมาใส่เนี่ยกูเห็นช่องถั่ว
แล้วก็เหยียบแห้งแถวนะ อ้ายอย่าเหยียบใส่ข่อยได้ สบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้เฮาว่าสิย่างไปร้านค้าเนาะท่านผู้ชม เป็นหยังจังว่าคำว่าเฮาเนาะอาจจะมี เอฟ ซี บางท่านเนาะถามเฮามาว่า เป็นหยังคือเอิ้นว่าเฮาคำว่าเฮาก็คือใส่แทนคำว่าหนู หรือข่อยหรือเจ้าก็ได้เนาะในบางสถานการณ์แต่ส่วนหลายก็สิใช้คำนี้หลายกว่าเนาะ แต่อยากให้เบิ่งถนนหนทางเนาะทุกคนยามฝนตก ตอนนี้เมียวก็เลยบ่ได้ขี่รถไปเนาะเพราะว่าคันขี่รถไปก็รถมื่นนะรถตีนใหญ่ย่างไปดีกว่าเนาะทุกคน ย่างไปส่ำเต่าเลยตอนนี้ ฝนตก ให้เห็นบรรยากาศทุ่งสีเขียวๆไปก่อนนะทุกคน จะไปซื้อกระปุกมาใส่หน่อไม้ส้มนำแน่แล้วก็จะไปซื้อของกินนำแน่เนาะ ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เหยียบขี้ตมใส่เฮาบ่วะ ว้าคือขี้ตมคักแท้พุ่นน่ะเขาเจ้าคือเหยียบแฮงแท้พุ่นน่ะ อ้ายอย่าเหยียบใส่ข่อยได้ <laughs> เรายิ้มใส่ข่อยอีก <laughs> นี่คือต้นหมากเล็บแมว ยามเป็นหมากแล้วเอามากิน ตอนเที่ยงเนี่ยนี่ทุกคนตะเสียงเขียดเสียงกบฮ้องแอ๊ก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  เดี๋ยวมันนี้จะพาชม ธรรมชาติไปเรื่อยๆเด้อทุกคนเด้อ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ <laughs> สิไปทางใดเฮ้ย ให้เขาไปพี่อีกแล้ววะซะ สิไปน้องแต้ จำบอกกล้าขับรถป้าพุ่นละก็จันหมื่นเลยล่มอย่างเดียว เอ็งสิไปน้องแต้ เอ็งสิไปซื้อบัตรเติมเงินแล้วก็ไปซื้อเฟอกินเฮ้ย อยากกินเฟอยามฝนตก ป้าขนาดรถติดหน่อยๆยังมายากเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ยมันได้เสือกใต้เสือกเนื้ออยู่ โคตรโคตรลำบากอันนี้ได้เฮ้ย
อืม ตกไปยังเฮ้ย
ฮะ เขาสิมากินแกงหน่อไม้เฮ้ย
อ้าวแกงหน่อไม้วะซะ
เออกินแกงหน่อไม้น้ำกันยายเอ้ย เป็นอะไร
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
แนะนำสื่อดู
โอ้ยเฮ้ย เออ
เบาะเฮ้ยเฮ้ยไปมาเบิ่งด้วย
พักค่ะ เอา
โอ้ยลืมลืมลืมถามนางอันนี้สื่ออะไรก็
ชื่อโพน
งามบ่
สื่อ
โพน
โพนอ๋อน้องโพน มาฮอดได้ได้ได้กินแกงหน่อไม้เสยเห็นบ่
คนเวลาให้เขาว่าคนมีดวง
<laughs> ย่างมาก็ได้กินแกงหน่อไม้บ่ฮอดไสซ้ำ
คนมีดวงคนมีดวง โอ้ยเพื่อนทักเพื่อนแน่เนาะ
เปื้อนเปื้อน เมื่อวานนี่ก็บ่ได้อยากออกเด้อเฮ้ย
ว่าเมื่อวานไปใช้แน่เมื่อวานนี่นะ
เมื่อวานนี่บ่ได้ไปไสเฮ้ยเมื่อวาน
เพื่อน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  ว้ายอดมันคือมางามแค่นี้นะ
ป๊าด
ดีแต่เฮ้ยกินบักโอ้ยบักแข้งค่ะมี่
ป๊าดผักขา
เด็กสิเก็บบักแข้งเลย เด็ดเอาบ่เฮ้ย
เด็ดแล้วเหรอเฮ้ย
เอ อกินกับแกงหน่อไม้มันบ่ขมบ่เฮ้ย
ป๊าดคืองามแท้วะ บ่เฮ้ย
ว้า วันนี้จะกินแกงหน่อไม้น้ำกันมัน
แม่น
เต็งเอานั่นหน่อไม้สั่งไผ่ลงมาให้เพิ่นแกง
โอ้คันฮู้แน่นี่เนาะหน่อไม้อยู่เฮือนเองน่ะบักได้หลายหนึ่งเฮ้ยเอ้ย
นี่บ่เฮ้ยโอ้
มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ยายแหละเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้เต็งมันลงหญ้าให้หน้าอยู่
อืม
ว่าเออเออวะเดี๋ยวขอยสิเอาลงไปส่งให้ ก็ลงไปส่งให้เพิ่นเลยเต็งกะ ขึ้นมาอาบน้ำ
อืม ถ่ายผู้สาวงามๆนี่ล่ะให้เบิ่งโสดสาวโสดเด้อจ้า
เจ็บ
ผู้สาวโสด
บ่งามดอกพี่น้องเอ้ยสาวไห้สาวนา
อย่าว่าเถอะเบิ่งตัวจริงเธองามได้หน้าขาวเบิ่นๆอย่าเบิ่งในกล้องเฮาน่ะกล้องเฮาน่ะมันจิกตาแฮง
บ่แม่นดอก แกงไผ่ของยูทูบ
ขึ้นนั่งดีๆหนึ่งก็
แกงที่
แกงหน่อไม้ป๊าดเด้อท่านผู้ชม
อืมตกกินก่อน
ตักไร
มาเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนเนาะมากินแกงหน่อไม้นำกัน บุญปากเขามีหลายขนาดเนาะ อย่างมากก็ได้กินแกงหน่อไม้
มามามาขึ้นมานั่งอยู่
บุญหลายพลามีเด้อมื้อนี้นะวะ
กินนะพอดีซื้อกินร่วมกันสามัคคีกับพี่น้องเอ้ยมันบอกเป็นเป็นไปตะวันไฟพอดีทุก
ไปกินแกงหน่อไม้ออกรายการมาเด้อ
คนเอาเนาะ
มามากินมะ
พี่น้อง กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ
คุณเราเอาอีกค่ะ เอากินก่อนเด้อกินก่อน
จะโมงเลยกินข้าว
สิบสอง
บ่ายโมง
ฮอดบ่
เออ
อ๋อ
กินข้าวเด้อลุงเอ้ยกินข้าวเด้อ
บ่ายโมง
แซ่บขนาดบ่ต้องห่วง
มามาเอ้ย
เสือมันติดสีต้มนั่น
กินข้าวรอบเที่ยงพี่น้องแกงหน่อไม้
ซักขะเดียวไปให้กินอดซายเห็นให้กินได้นี่นะ
ที่ได้แต่ว่า
ข้าวไผ่เนี่ย
บ่ได้เก็บผักกระแยงเนาะ
กินโลดบ่ได้เบื่อดอกข้าวเดียวกันนั่นแหละ
เนาะ
ฮะ
ข้าว
กินโลดเขาคนเป็นบ่ไปจะกินได้
ข้าวไผ่
แซ่
มันแซ่
มาเห็น
บแซ่บ
บหน่อย
แกงหน่อไม้ท่านผู้ชม อืม
แซ่บแซ่บเจอกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง
<laughs> เจออีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
คนที่พาไปเก็บไอ้ผักขะแยงอยู่อีหยังก็เฮ้ยโอ้ย
อย่านาง
อย่านางมองพี่หลอกอะ
บอกพี่หลอก
ไม่ใช่
ไปเก็บยานางกินพี่หลอก
อยู่บ้านอัน นาโดนเนาะเฮ้ยเนาะ
อยู่บ้านนาโดน
เอาอันใดก่อน
แม่น อันนี้ผู้สาวสำน้อย
ผู้หนึ่งบัตรสิแลนแล้วผู้หนึ่งบอกว่าหยุดหยุดบ่มีหยังดอก
<laughs> เสียงอยู่ดีๆมันโขกเสียด้วย
ถึงก่อนถึงก่อน โดย
มามามา
โอ้ย มาป่านที่ลุงไปตื่นได้ว่า
แม่น ใกล้ๆทั้งคุณเลย
อืม แซ่บแซ่บ
สองห่วง
ยังนะตรงยังหลาย
ขางทางขางทาง
ป้าไปใช้เป็นรับหน้าบ่
บ่
ไปใช้ค่ะ
เป็นแจ้งลงไม้เป็นที่แจ้งลงไม้ของเขา
น่ะ อืม
เออ
บ่ได้ถือขากล่องมานำนะทุกคน
เมื่อแกงว่านเขาบ่อยาก
อ้าวผู้สาวสำน้อยคือบ่มากินลูก
มามามาสิจับให้มา
หืม
เรื่องโทรมาเป็นที่แจ้งลงไม้
ไปจับจ้ะมันเป็นมือก็
มามา
น้ำพริกก็มีอยู่ท้องทำเลยค่ะ
หืมผู้นี้เป็นมือกล้องให้วะ
ตื่นจากแนวด้วยนี่
บ่
มีจะถามมาว่าเอออืม
อืมเอาเจ้าก็เด็ดปลาคอง
ไอ้แต่แต่คือแล้วแต่เป็นหกเนี่ยช่องทงเลย
อืม
อืม ตกลงว่าตกลงว่าเจ้านี่มีปลาแดกคล้องใส่เนาะ
ปิ้งกิน อืม
ปลาแดกปลาลาน
ช่องทง
อีลอย
ช่องทงตะกี้แต่หกเดือนหกเลย
ปลาลาน อันนั้นลูกอันนั้น
พอปิ้งกินชามตรงสิน้ำกินแล้วก็นั่นผักพริก
มาทมเลยลูก
ว่าก็อยากกินคำใหญ่เด้อ
โอ้ นี่ทำมันยาก อยากกินคำใหญ่เลยว่ะ
กินใหญ่ๆจะสิอิ่ม
จะสิได้อ้วนๆ
มึงอยากซุ่มมึงก็เอามาแกงมาใหม่คุณแกงให้กิน
เบิ่งไงอืมสนาก่อน
เออ
เดี๋ยวคนเช้าโต๊ะนะจะมาแกง
หน่อไม้ยังเคยเงินตัวนะ
ในไฟหวานกับเลี้ยงน้อง
อันมันขึ้นมาถึงไพ่เห็นได้
อุ้ยน้องมันสัมผัส
อืม
หอมไผ่วัน
ไฟหวาน
เขาต้อง ต้มจืดเลย ต้มจืดเห็ดต้มจืดกระดูกหม้อนะนะ
คือไป
อืมอืม
เองว่าเสร็จน้องไม่ส่งเองว่ะ
อืม
มันหลายโหดตอนนี้นะ
มันจะไปจะกินอยู่เว้ย
มันไม่สมนะโมโหคือกันค่ะ ซื้อเห็ดน้องไม่สมเอง
ตั้งที่ดีต้มกินกระป่นเนาะ
อืม
มันจำแจวกะปิ
แล้วก็อืมแกงเขียวหวานนะ เป็นเป็นบอก
จากกะทินะ
จากกะทิ
แกงเขียวหวานน้ำไม่บ่ เห็ดเป็นอยู่แต่มันมีซองมันเด้
อืม
ไปซื้อผงมาใส่เอา
มัน แซ่บได้เด็กเด็กก็มักกินแบบนั้น
อีลอยอย่างงอนแนวนั้นกว่า
โอ้ยจะเป็นอันอื่นเลยเนาะ
โอ้ย
น้ำแทงมาจับมัน
โอ้นี่นะข่อย เข่าตู้หัวเหล็บ พักหน่อไม้ไม้แบบตักคนได้ไปตัดลำแหลม
อืม อืม
พักหน่อไม้มือไปชุบแต่โอ้ยเลือดฟันเนาะ
งามก็
อืม
มันเป็นแนวเจ็บ
อืม
เจ็บเป็นตาย
อืม น้ำ
บ่แมน
น้ำน้ำ
มันกระลุกโคลน บกเกี่ยมบ่คม
<laughs>
กินกับก้อนพริกชัวนี่หน่อย
โอ้ยนี่กับเพชรบ่แห้ง
โทษเนี่ย น้องแมวก็บอกกิน
มาเดี๋ยวจะกินเธอเบิ้ง
อื ม คุณมากแท้
ผิดล้อ
กินมาบุกินมาลองแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
ต้องใส่ร้อย
อืม
อ้าวใส่ไปคู่หมูกินไหมเจ้าของหมูกิน อ้าวนี่เป็นคน
แกงให้เอื้อน้องกินแล้วของแกงหมกแกงบุเผ็ดมาได้
บ่ได้กินเผ็ดชวนพริกใหญ่เนาะ
ทีหลังมึงอยากยังลูก ฮะ
เขาจะซอยจูนะคุณนั้นอื่นไปอีก มาเป็นละเพิ่นจะโปรตีนก็บ่เบิดหน่อยเฮ็ดกินมา
เขาเจ้าบ่มาเอาซ้ำ
เห็นเขาเฮ็ดคือเป็นตาแซ่บแท้
กินได้แต่ในลาบ
ฮะ
ในลาบดิบน่ะกินได้ แต่ไปซอยจุเฮาคิดแบบ มันสะอึดสะอึดนะ
อืม แม่นหยังอันยาหยัง ยาผิดบ่ หึมา
ต้นต้นอะไรไปฉีดยาวัคซีนแล้ว
ยังให้ว่าสิขึ้นไปสวรรค์เถอะ มันสิไปสวรรค์แล้วไปฉีดมัน มันบ่ต้องแบบแยกเมืองบ้านเฮามันแยกเมือง
โอ้ไปฉีดคุณก็ได้วะ
ไปฉีดอยู่ไอเต็ก
โอ้ยาเจ็บ
อยู่ไอเต็กใส่บัตรประชาชน
คือบัตรประชา
แล้วก็เรียงคิวในหนึ่ง บางคนสิทธิ์หลาย
อ๋อคือคือบัตรประชาชนไปนำ
อยู่เมืองเฮานะมันแยก แล้วก็มันจะสิในคนกลุ่มแบบเข็มแรกไปก่อนล่ะ คนบ้านเฮาในตอนแรกเขาจะประกาศมันเป็นเขตของเฮา
บ่
แม่ บ้านเฮามันต้องรอไปอีกถ้าไปในไอเต็กนะเฮาบ่ต้องรอ
โอ้ ตกลงหนึ่งยังมาได้ฉีดยาเข็ม
ยังบ่ทันเถื่อ บ้านเฮามันแยกเมืองนะ แยกเขต แยกแบบว่าคนนั้นบ้านนั้นบ้านนี้เราก็สิครบ
เขาเจ้าผู้ใดบ่ฉีดยาบ่ให้ไปทางไหนวะ แม่นบ่นอวะ
ขี่รถโดยสารรถโดยสารรถเมล์นะ ถ้า ถ้าขึ้นเขาจะให้มีใบอัน <coughs> วัคซีนก่อน
อ๋อแล้วสิให้คืน
แม่นจะใส่ไปแต่รถธรรมดาห้านี่ก็ใส่ผ้าปิดปากไปก็ได้
กูมันปวดมุกมุกมุก
มันก็บ่ได้ฉีดผู้คนดอก
โอ้ยยาใช้ที่มาหลายคนดอก
เอาจอห์นสันแอนจอห์นสันมามาใหม่เลยนะแต่ว่าสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคนะสามกลุ่มเสี่ยง
สามสิบ
แบ่งสามกลุ่ม อืม
อืม
อืม เอาอย่างหัวตากล้องมาเนี่ย
โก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 
ว่าหยัง
หืมยังหัวจับจะค่อยบ่ฮะแนมเห็นหน้าคนอย่าบอกอย่าบอกนะเห็นแต่กระโตก
ส่วนร้านเจนตนาละ
จัง เห็นเห็นหน้าผู้เดียวเด้อนี่
ให้เห็นหลายๆคนแน่เห็นมากันเลย
เออเอาผู้เดียวหั่นละ <laughs> เนาะพน
อืมเห็นผู้เดียวค่ะ
บ่ได้ได้ขาดนักในอีกช่องหนึง
เอา เอาโพนนี่ลูกผู้ใดเขาคือบ่เคยเห็นเถื่อ
เอาเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่
นั่นค่อยนึกนะ
งานเพื่อนสะบง
อ๋อจะมาจากบ้านไหนลูก
เอาไผ่
เอาของไผ่นี่
อืม
อืม
เอ้าบ่แม่นชื่อไรสิ เออน้องของไผ่
อืมทาน
ผู้สาว
อ๋อเป็นคน
แม่แล้ว
ได้แม่
งานบ่
ผู้สาว
แม่น
ว่า จ้างเมื่อไหร่ไก่อยู่เฮือนเป็นหยังเอ่ย
น่า
เอาผู้ใดบ่ไล่ใส่เงินก็เลือกเอาโลด มันอิ่มเลย
โอ้ยเอา เอา เออ
อยากได้ผู้สาวเมื่อไรไก่อยู่เงื่อนหาเอื้อยว่าซั่นเอื้อยไปดู
เอาสาวเหมียวนี่แหละ
ถูกต้อง
เอาไป เอาไปเชือดไก่นะคะนะ
เอาไม่ซอยบนมีเอาผู้ใด
เอาสาวเหมียวแหละเนาะ
เอาเท้าเมีย
ปวดปวดไม่เอา
เนี่ย หนูเด้เพิ่นสิเอา
จะมาคมเขาเลย
เพิ่นสิเอาผู้นี้เพิ่นว่าอ้าย นะ
นะ เราหยอกว่าหัวกันพอได้ม่วนเนาะ
เว้าอีหลีได
โอ้ ไว้ลีกระวังไก่บนเล่าอะได้
ยางลัดพงยางลัดพงเลยเนาะ
อืม บ่พอรัก
ตัดคำเดียวเก็ตเลย เอาจังสันเลยบ่อาย
เออคือกินบ่แล้ว เนาะ
บ่แล้ว
ตัวแล้วบ่
หึแกงหน่อไม้แต่มือเกิดบ่ได้แล้วน้อยคนน่ะหักหักมักสดซื่อๆละ
กินเลยกิน กินแกงทำไมบ่แล้วเขาอ่ะ
อืมจะได้มา
มันเห็ดจะว่า
ถ้าแกงเฮ็ดขออิ่มแล้วเท่าขออิ่ม บ่แกงหน่อไม้ก็มีแนวกินแก้มได้หน่อยแบบปิ้งปลาปิ้งซีนไปสั่นอิ่มกินแต่มันนี่ยำได้ก็ยำนั่น หักมักสดซื่อๆได้กูน่ะ อืม
กินกิน
มักสดมักซุ่มซื่อๆ เขาจะแข็งแข็ง ไม่ขอกินชุ่ม
เต่าใส่เลย พักกันนะ
เอ้หมักแกงใส่เลยเออกินกับตำบักหุ่ง
หื่นปาก กินละหื่นเออแม่นก็ตำมะฮุ่งนะ
กินกับตำบักหุ่งตำข้าวปุ้น
คัก บ่
ส่วนแมวไปใช้มันจะหมูมาเอาลายใส่
เออ
เขาชวนเมื่อวาน
เพิ่นเพิ่นมาประจำบ่
อืม
อืมปกติเอ็มมาประจำแหละ
บ่เฮ้ย โอ้
มาหน่อยมาน้ำทางหลัง ใส่ไปเบิดเลย
ใส่เลยนะ
อิหยัง ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่เอ้ย จะไปใส่ลูก คำแพง คำแพงลูกอีแม่ ปะเมื่อน้ำเอ้ยปะลูกปะ เมื่อน้ำเอ้ยปะเมื่อปะ เมื่อน้ำเอ้ยปะ มาพี่ลูก เบิ่งให้เบิ่งไหนไกลๆลูก จะเป็นลูกผู้ใด ลูกผู้ใดเป็นมาถิ่มมาอยู่แถวมานี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสบายดี สวัสดีค่ะ